อ้าวหามาให้แล้วครับที่ดินไร่ละแสนฟังไม่ผิดฟังไม่เพี้ยนนะครับข้างหลังผมได้ดูวิวภูเขานี่เขตติดต่อระหว่างอุทัยธานีบ้านไร่กับชัยนาท อยู่อำเภออะไรเดี๋ยวไปคุยกับคุณลุงกันแต่โฉนดคุดแดงแน่นอนไร่ละหนึ่งแสนหมดนี่กี่ไร่ไปคุยกันว่าเป็นไงบ้างตามผมไปสิทธินาคราชมาเลยป้ายวิวสวยๆ อ่าเดี๋ยวกลับกล้องก่อนกลับกล้องก่อนให้ดูก่อนนะครับวิวอย่างนี้เลยนะครับมีดีมีเสียเนี่ยแต่ดีอ่ะมันคือมันถูกอ่าข้อดีมันถูกข้อเสียก็อย่างที่บอกอะเนาะไฟฟ้าประปาอยู่ใกล้ๆจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวไปถามคุณลุงกันก่อนดีกว่าว่าผมโม้ไปหรือเปล่าว่าไร่ละแสนหรือผมมั่วอ่ะไปชมกันเลยครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับคุณบอยสวัสดีครับ
แนะนำตัวสักนิดสิครับ
ผมชื่อลุงยนต์นะครับ
โอ้สวัสดีครับลุงยนต์ครับ
อ่า ครับครับสวัสดีครับ
ลุงยนต์ครับเดี๋ยวผมถามก่อนอย่างอื่นผมไม่อยากรู้ตอนนี้ผมอยากรู้อย่างเดียวคือไร่ละหนึ่งแสนจริงไหม
จริงครับจริงครับ
เป็นโฉนดอะไรอะครับ
คุณแตงครับ
คุดแดง
ครับ
ผืนเดียวเลยหรือเปล่าเนี่ย
ผืนเดียวแล้วก็สี่เหลี่ยมเลยครับเนี่ย
อ๋อผืนนี้เลยนะ
อ่าใช่ครับ
กว้างนี่ก็น่าจะเนี่ยติดถนนเนี่ยก็เกือบสักเกือบสองร้อยเมตรแล้วล่ะ
อ่าได้ได้ประมาณ
แล้วก็ลึกลงไปข้างในนี่อีกอะฮะหมดนี่เลยใช่ไหมฮะ
อ่าหมดดีแล้วครับ
มีบ่อน้ำด้วย
มีสระน้ำไม่ลุกหนึ่งอ่า
อ่าแต่ผมถามคุณลุงก่อนผมรู้ละไร่ละหนึ่งแสนสิ่งที่อยากรู้มาก
ครับ
ถามก่อนเราอยู่ที่ไหนกันตรงเนี้ย
อยู่นี่ตำบลวังตะเคียนเทศบาลตำบลวังตะเคียนอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท แต่ที่อยู่หมู่หกครับหมู่
เท หมู่หกลุงพูดผิดหรือเปล่าเทศบาลเลยใช่ไหม
เทศบาลครับเทศบาล
อันนี้อยู่เขตเทศบาล
เทศบาลตำบลวังตะเคียน
อ๋อ
อำเภอ
อำเภอหนองมะโมง
อ่าจังหวัดชัยนาทใช่ใช่
จังหวัดชัยนาท แล้วแถวนี้บ้านคนเยอะไหมล่ะ
เยอะครับข้างหน้านี่ก็มีบ้านชน
อ๋อ
ทางนี้ก็มีบ้านเพื่อนบ้านอยู่นี่
มันเข้าจากถนนคอนกรีตใช่ไหม
ครับ
คอนกรีตหรือหรือลาดยาง
อ่าคอนกรีตครับคอนกรีตตรงเนี้ย
จากคอนกรีตเข้ามาประมาณสักสองร้อยกว่าเมตร
อ่าสองแล้วก็เมตรอะไรเนี่ย
ถ้ามองไปไกลๆเนี่ยมองเนี่ยเห็นเสาไฟด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าเห็นไฟไฟทางสูงครับ
เนี่ยเสาไฟเต็มเลยนะครับแล้วมีบ้านคนด้วยอ่า
ครับ ครับครับ
ข้อดีมีเยอะคือมันถูก
ครับ
ข้อเสียคือจะมีอยู่ สองสาม ข้อ
ครับ
ข้อที่หนึ่งครับคุณลุงเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูอย่างละเอียดเนี่ยเราเดินไปคุยกันไปดีกว่า
ครับครับครับ
เดินย้อนกันไปก่อนดีกว่าคุณลุงอ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูในที่กัน
ครับครับครับ ครับ
ข้อเสียคือถนนอย่างเงี้ยเป็นถนน ลูกรัง
ลูกหลัง
อ่ามันเข้ามาจากคอนกรีตประมาณสักสามร้อยเมตร
ถนนครับ อ่าประมาณนั้นนะครับ
แต่เป็นสาธารณะ
ครับครับครับ
อ่า ข้อเสียข้อต่อไปคือไฟฟ้ามันอยู่นู่นปากทางเข้า
อ่าใช่ใช่ต้องต่อมาไกลหน่อย
อ่า ก็สามร้อยเมตร
อ่า
ประปาล่ะครับลุง
พระป่าก็ต้องต่อจากนู่นมาเนี่ย
ก็เหมือนกัน
ครับ
ก็สามร้อยเมตรโดยเฉลี่ยนะ
อ่า ครับ
นู่นที่เรานู่นเลยเลยไปเรื่อยๆอีกนะครับ
ต้นไม้แล้วครับเนาะ
เอาง่ายๆคันเขตอ่ะต้นอะไรงิ้วหรืออะไร
ต้นต้นงิ้วต้นงิ้วครับนะ
โอ้โห
เนี่ยกันเนี่ย
ผมระดับ สองร้อย สามร้อย เมตรมองต้นงิ้วออกนี่แสดงว่าไม่ดีแล้วมั้ง
ครับ <laughs>
<laughs> ต้นงิ้วคือคันเขตใช่ไหมครับคุณลุง
ใช่ขันเขตครับนะ
อา
ไปยุ่นยู่ขานู่นเนาะ
เอาง่ายๆเลยจากถนนเนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปจะเห็นไอ้ต้นงิ้วน่ะคือคันเขต
อ่าใช่ใช่ครับ
ไปสุดต้นยูคา
ยูคาโถก็เขานั่น
แล้วก็อ้อมมาสี่เหลี่ยม
มาสี่เหลี่ยมนะ
ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมเลย
อ่ามาสี่มาสระนี่มีสระน้ำลูกหนึ่งน้ำเต็มเลยนะ
อ่า น้ำท่วมไหมครับ
ไม่ท่วมไม่ท่วมนะครับ
ประวัติน้ำท่วมไม่มี
ไม่มีไม่มีครับ
ไอ้แปลงเนี้ยยกแปลงกี่ไร่
มันยี่สิบไร่สามงานห้าสิบสองตารางวาครับ
ยี่สิบไร่
อ่า
สามงานเท่าไหร่นะฮะ
ครับ ห้าสิบสองตารางห้าสิบสองตารางวา
ห้าสิบสองตารางวาแสดงว่าขาดอีกแค่สี่สิบแปดตารางวา
สี่สิบแปดอ่า
ครบยี่สิบเอ็ดไร่
ใช่ใช่ครับ
ขายไร่ละแสน
ครับ
หมดนี่ก็คำนวณแล้วกดเครื่องเรียกจุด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 ออกมาก็ประมาณตีไว้ ยี่สิบเอ็ดล้าน
อ่า
ไอ้ขอโทษขอโทษสองล้านหนึ่ง
สองล้านหนึ่งสองล้านหนึ่ง
อ่าไร่ละแสนก็สองล้านหนึ่ง
ครับ
หมดนี่สองล้านหนึ่งคือไร่ละแสนลุงยนต์ออกค่าโอนให้ไหม
อ่าออกครับโอนให้ครับ
ออกให้หมดเลยเตรียมเงินมาเท่านี้จบเลยสองล้านหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ อ่าใช่ใช่
โทรมาหาลุงเบอร์อะไรถามก่อน
ศูนย์แปดเจ็ด สองศูนย์สามแปดสี่เก้าห้าครับ
อีกสักรอบสิครับ
ศูนย์แปดเจ็ดสองศูนย์สามแปดสี่เก้าห้าครับ
อ่ะโอเคเดินไปได้ละไอ้เรื่องที่เป็นสาระสาระผมถามเกือบหมดแล้วนะครับแล้วอย่างเงี้ยที่ผมถามลุงถามแล้วถามอีกทำไมราคามันถูกล่ะ
ครับครับ ครับ ก็มันก็ราคาก็อย่างนี้นะครับเพราะให้ใจนั้น
ประมาณนี้
อ่าอ่า
น้ำไม่มี
ครับ
ไฟไม่มีจะไปขายไร่ละล้านใครก็จะซื้อ
อ่า ก็ใช่ดิ
อ่าเพราะราคามันสมเหตุสมผล
ครับครับ
อ่า
พอได้ละ
ลุงแล้วไอ้ภูเขาข้างหน้ามันเป็นภูเขาอะไร
เขาเขาช่องลมมาเขตติดต่อเขตอุทัยนะตรงนั้นนะครับ
ไอ้เขาภูเขาทั้งหมดเนี่ย
อ่า
อยู่ที่บ้านไร่
อยู่ที่อำเภอบ้านไร่
อุทัยธานี
อ่าเขตติดต่อกัน
อ่าของเราหนองมะมงชัยนาท
ใช่ใช่
อ่า
เขตเทศบาลหนองมะโมกเอ้ยวังตะเคียน
วังตะเคียน
วังตะเคียน
ลุงแล้วเนี่ยผมเห็นเนี่ยเขาทำอ้อยทำเอ้ยอะไรกันเนี่ย
อ่าทำอ้อยกันไร่อ้อยกัน
เขาเขาเอาน้ำมาจากไหน
ก็มีน้ำสระน้ำอะไรกันนะครับที่เขาเจาะบ่อเขาก็เจาะบ่อบ่อบาดาลอ่าออก
จะบ่อบาดาล ของเรามีไหม
ไม่ได้เจาะมีต้องขุดสระไป
ขุดสระ
น้ำเต็มเลยนะ
ถ้ามาปลูกบ้านใครไม่กลัวความเปี่ยวก็มาได้
ได้ได้ได้
ใครชอบธรรมชาติก็แล้วแต่
อ่าได้ได้ครับ
มันปลูกต้นมงต้นไม้ได้เยอะ
อ่าได้ได้
นี่ขนาดเราถ่ายทำเดือนเมษายนนะลุงนะ
ครับ
เมษายังเขียวขนาดนี้อ่าก็ไม่ธรรมดาละ
ครับ ครับ
แล้วผมมองไปข้างหน้ามีแท้งอยู่เนี่ยลุงเป็นของใครเขา
ของอีกเจ้าหนึ่งเขาเอาน้ำมาใส่รดต้นอ้อยกันเขาเข็นน้ำมาใส่
อื มปลูกอ้อยปลูกอะไรกันแล้วเก็บน้ำกันนะนะลุงนะ
อ่าใช่ใช่ทำสวนทำอะไร
อ่า
ของเรามีสระนะน้ำเต็มเลยนะ
เดี๋ยวไปดูได้ไหม
ได้ได้ครับเดี๋ยวมาตรงนี้มาตรงนี้ก็ได้แต่ถนนกลางก็มีถนนส่วนตัว
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อไปไปดูไปดูกันอ่ะ
ครับครับครับ
ขอบเขตนี่นี่นี่เดี๋ยวนี้ลืมไป
อ่าโน่น
ที่ลุงยนต์เนี่ยจอดมอไซค์ไว้ใช่ไหม
อ่าปักธงขาวๆนะครับนะโอเค
อ่านะขอบเขตนะนะที่ลุงอ่าด้านถนนเนี่ยนะที่จอดมอไซค์
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ลึกไปเนี่ยมีบ่อข้างหน้าที่เห็น
อ่าบ่อสระน้ำนะ
เดี๋ยวขอไปดูขอบเขตตรงนู้นอีกสักนิดนึงลุง
ได้ได้ได้ครับ
เดี๋ยวโดนถนนกลางก็ได้เราจะเห็นเลย
ครับครับ
อ่าโอ้ผมว่าคุ้มนะ
ครับ
ไร่ละแสนนี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะลุงนะ
ไม่ไม่มีหายากครับนะ
บ้านผมอะถูกๆยังถูกสุดเลยนะ
<laughs>
ที่ลพบุรีอ่ะอ่าไร่หนึ่งแสนกลางๆ
ครับ อ๋อ
อ่าราคาแสนหนึ่งไม่ค่อยมีเลยหายาก
ครับ ปลูกต้นไม้ทำสวนทำอะไรดีนะดินดีดินดำดีนะ
อืม แล้วแถวนี้เขาปลูกอะไรกันล่ะ
ก็ส่วนมากก็ทำไร่อ้อยกัน
ถ้าถ้าคนกรุงเทพหรือคนปริมณฑลเขามาอยู่เขาคงไม่ปลูกอ้อยอ่ะ
ครับครับ
ทำอย่างอื่นได้ไหม
ได้ต้นไม้ต้นอะไรทำทำอะไรได้ได้หลายอย่าง
สวนป่า
อ่าได้ได้
อ่าปลูกสวนป่าขาย
ครับครับ
ป่าเบญจพรรณปลูกไว้เอาพยุง
อ่า อ่าได้ได้ครับ
ประดู มะค่าอะไรก็ว่ากันไปอ่าไม้เศรษฐกิจปลูกไว้ก่อน
ครับ ครับ
อ่าอนาคตจะมาใช้ที่ประโยชน์ก็ว่ากันไป
ครับ
ตรงถนนกลางนี่เข้าได้เหรอ
ได้ถนนส่วนตัวนะครับเนี่ย
เอาไปเลยลุงไปเลยครับ
เอาไปไล่ไปนา
อ่า
ไปกลางไปห้างห้างที่บ้านนะนะ
ห้างคืออะไรห้างสรรพสินค้าเหรอ
ห้างนา อ่าไม่ไม่ห้างไอ้พักอะไรกันนะนะ
เพิงกระท่อมกระต๊อบห้างอ่าเขาเขาเรียกไม่เหมือนกันแต่ละที่
เพิงเพิง อ่าอ่าเนี่ย จ้ะ เขาเรียกไม่เหมือนกันที่นี่ก็เรียกห้างนาห้างอะไร
อ่าเนี่ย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 ถ้า
นี่ก็เขตนั่นน่ะต้นพุ่มไม้นู่นน่ะ
เนี่ยพุ่มไม้ใหญ่ๆนะนะฮะสูงสูงอะนะ
อ่าเนี่ยกก ไปต้นงิ้วนะ
<laughs> ลุงย้ำจังเลย แล้วก็มาทางต้นงิ้วอ่า
ครับ
ต้นงิ้วเสร็จปุ๊บ เข้าไปด้านหลังนู่นเลย
ด้านหลังนู่นนะ
อ่า แล้วก็ขอบขอบเขตนี่เลย
ต้นยูคานู่น ครับ
เราไม่ได้แบ่งขายนะลุงนะ
ไม่แบ่งไม่แบ่งอ่ะ
แบ่งแล้วเสียรูป
อ่า
ขออนุญาตขายยกแปลงนี่เลย
ขายยกแปลงเลย
อ่าไร่ละแสนยี่สิบเกือบยี่สิบเอ็ดไร่ก็ยี่อ่าสองล้านหนึ่ง
ครับครับออก
อ่า จะไปขายยี่สิบเอ็ดล้านซะแล้ว ไป
ออกเขาโอนให้ฟรีเสร็จเนี่ย
อ่า โอเค ไฟฟ้าจะเดินเข้ามาก็เดินเองนะ
เดินได้เดินได้เนี่ยขอขยายเขตมาได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่า เสียเงินเองนะ
อาจจะเสียเงินเองมัน
ไฟฟ้าประปาไม่ไกลมากเห็น
<laughs> ไม่ไกลประมาณสามร้อยเมตร
มองเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
ประปาก็มีประปาไฟฟ้าก็มีแต่มันต้องเสียเงิน
อืม
อย่างนั้น
หน้าหนาวเป็นไงแถวนี้อากาศ
มันก็อากาศดีนะ ไม่หนาวมากไม่อะไรเนี่ย
มัน อุทัยธานีบ้านไร่เนี่ยคนชอบนะ
ครับครับ
อ่าเขาชอบมากเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นที่ที่มีความเป็นธรรมชาติสูง
อ่าเนี่ยเขาสวยจากแถวไทย
อ่าโอ้เขียวขจีเลยนะลุงนะ
ครับครับครับ
อ่า
ไม่ไกลก็เท่าไหร่ก็ไข่เขานะไม่ไกลนะนะ
อ่า อุทัยอะไรนะเขาว่าอะไรนะสวิตเซอร์แลนด์เหรอไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยใครรู้พิมพ์มาหน่อยผมไม่ค่อยได้มาอุทัยธานีนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้นี่เดินมายันบ่อเลยใช่ไหม
อ่าไปบ่อพาไปดูบ่อน้ำ
อ่ะตามลุงยนต์ไปนะสวยๆอีกแปลงหนึ่ง
เนี่ย อ่า
อย่างนี้ใครสนใจชอบมาชมนี่ใช้เงินจองเยอะไหม
ก็สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
สองล้านหนึ่งกับสองแสน
อ่า
สองแสนได้เลย
ได้ได้เลยครับอ่ะ
ให้เวลาสักเดือนหนึ่ง
ก็จอ อ่าเดือนก็ ก็ได้แล้วแต่เรา
อ่าวางมัดจำแล้วก็ประมาณนั้นอ่าแล้วก็ที่เหลือพอดีเลยจะหน้าฝนมาแล้วนี่ลุง
อ่า อ่าได้
เอาไปปลูกนู่นปลูกนี่ได้เลย
ครับครับ
อ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าขอบเขตนั่นคือต้นงิ้ว อ่าแล้วก็เลาะนี่เลย
มาประจำก็ของมาทำอะไรได้เลยเนี่ย
อ่ามาปลูกต้นไม้ต้นไม้ได้เลย
อ่าจะได้ไปต้องทำนาทำไร่อะไร <laughs> ต้องปลูกอะไร
อ่ะโอเคส่วนใหญ่ตรงนี้ทำทั้งละอ่าทั้งนาทั้งไร่เลยเหรอ
ได้ทำได้ครับเนี่ย
ที่ผ่านมาทำอะไรบ้าง
ทำอ้อยครับพอดีหลายปีแล้วก็เลย
ทำอ้อย
อ่า
นาทำไหม
นะปีนี้มันจะทำก็ไม่ได้ทำแล้วเนี่ยพอดีรอืขายได้ใครไปทำ
อ ม เพราะนามันใช้ระยะเวลา
อ่าปีนี้เลย
อ่า ครับผมนาปกติทำแถวเนี้ยปีละกี่รอบ
รอบเดียวครับเนี่ย
รอบเดียวนาปี รอน้ำฝน อ่า
ครับ
เดี๋ยว อากาศก็ถือว่าโอเคนะ
อ่าร้อนกัน <laughs> มาได้เลย
ครับเพราะธรรมดาหน้าร้อนลุง
อ่าเดือนห้าแล้วเมษาแล้ว
ครับผมเดี๋ยวหน้าฝนก็มาละ
ครับ
อืมนู่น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 ขอบเขตที่เราตรงนู้นก็คือ
อ่าถงก็
ชายป่ายูคา
อ่าถงก็ข่าวเนี่ย
อ่าตรงต้นยูคานั่นแหละอ่าโอ้ผมชอบภูเขาลูกนี้มาก
เนี่ยละเขตนะ ครับสวยเนี่ยบรรยากาศดี
อ่ามาทำลานกลางเต็นท์มาปลูกต้นไม้เยอะๆเลย
ครับ เดี๋ยวต้องไฟมันไกลหน่อยเท่านั้นเนี่ย
ไม่ไม่เท่าไหร่มั้งสาม
เราก็ต่อมันได้เนี่ยต่อขอย้ายเขตมาได้
มองเห็นนะลุงมองเห็น
อ่าเห็นไฟแต่ไฟเนี่ย
เห็นบ้านเพื่อนบ้านด้วย
อ่า
อ่าก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ถ้าไม่เท่าไหร่แล้วราคาก็พอได้
ถ้าไกลต้องเป็นกิโล
อ่า
อ่าไป
จะต่อให้มันก็ต้องคิดแพงไปอีกอะดิ
ตามลุง ก็
<laughs> อย่างนั้นอย่างไรละ
<laughs> เราเลยไม่ทำให้พื้นเราขายในราคาที่พอละที่เหลือบางคนเขาบอกเอ้ยไม่ต้องทำหรอกฉันยังไม่ต้องใช้ไฟ
อ่า ครับครับ
สิ้นเปลืองเปล่าๆอันนั้นก็แล้วแต่
ต่อให้ได้แต่ก็คิดแพงไปอีกมันก็นั่นอีกมีค่าใช้จ่าย
อ่า อ่ะโอเคเราพอใจแค่หนึ่งแสนพอแล้วต่อไร่อ่าไปไปไป
อ่าพอใจละ ครับ
ตามลุงยนต์ไป
เนี่ยดูบ่อน้ำมีมีมีครับมี
น้ำมีแน่ๆลุงนะ ไม่ไม่มีนี่หน้าแตกนะ
ไม่มีมีครับมี
อ่ะตามลุงก็ไปกันครับ
เก็บน้ำไว้
น้ำคือน้ำฝน
น้ำฝน
อย่างนี้ใครจะใช้น้ำก็คืออาจจะมาเจาะบ่อบาดาล
อ่า
อ่ามาติด
ถ้าจะออกก็บอกว่าดานต้องออก
ติดโซลาร์เซลล์ก็ได้
อ่าติดแผงโซลาร์เซลล์เลย
ก็ได้แล้วนะครับ อ๋อบ่อนี่กินพื้นที่เป็นไร่ได้มั้ง กูรวมไร่นะ
ที่ กินด้วยด้วย
อ่ะอ่ะโอเคไปไปดูลุงยนต์กัน
ว่าไร่เนี่ยอาจจะสามไร่
ครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณไร่นะครับนะ
หรือใครไม่พอใจมาขุดเพิ่มก็ได้
อ่าได้ได้
อ่ะ นี่ขึ้นมาตรงนี้แล้วครับ
อ่าเนี่ยห้างที่หนานี่ยกให้ไปเลยเนี่ย
ห้างเนี่ยนะ
อ่า
อื
ยกให้ไปเลยมาได้มาพักมาอะไรได้
มโอ้ยมีน้ำด้วย
น้ำน้ำเยอะครับเนี่ย
ใสเลยใสเลย
น้ำใสน้ำสะเนี่ย
โหแสดงว่าน้ำเป็นธรรมชาติ
ในธรรมชาติ
เราใช้น้ำเนี่ยมาทำการเกษตรได้เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวฝนตกมันก็มาอีก
อ่า
แล้วรู้สึกด้านหลังก็มีภูเขาแล้วลุง
มีเขาพนมเกินนะครับเนี่ย
เขาพนมเกินอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตหมุนตัวนิดนึง
ครับ เขาพนมเกินเรียกเขาพนมเกิน ครับ
โอ้ฝั่งนู้นก็มีภูเขาอีก
อ่าเขาวง
เขาวง
อ่า นี่เขาช่องลม
ใหญ่ๆเนี่ยนะ
ครับเขาช่องลม
เขาช่องลม
ครับ
เอาตรงนู้นก็มีอีก
เหมือนกันนะที่เดียวกัน
อ๋อไปลุงเราไปดูจุดที่สูงที่สุดกันหน่อย
เขาช่องลม ครับครับ
ไหนๆเดินมาแล้วนะครับ
ครับครับครับ
อาจจะไปดูจุดที่มันเรียกว่าสูงๆหน่อยจะได้เห็นบรรยากาศทั่วๆเลยนะครับ
ครับครับ เมื่อคืนฝนนะมั้งคันนะมั้ง
เนี่ยนะ <laughs> อ่ะตามลงไป
มันหลักเรื่องเราขาวๆเนี่ยหลักแดน
อ่าเอาง่ายก็ต้นยูคานั่นแหละ
อ่าอยู่ขาเนี่ยเนี่ย
ต้นยูคาต้นแรกเลยนะ
อ่าอันนั้นตอนแรกเลยครับนะ
อ่า
เดี๋ยวเรา
อ๋อเราฝังท่อไว้
ครับฝั่งท่อน้ำเข้ามาดิ
อ่าพอน้ำมันเข้ามาปุ๊บ
อ่า
มันก็ลงมาเก็บน้ำ
เราเก็บน้ำมานี่
อ่าน้ำก็มาพักอยู่ที่นี่
ครับ
หรือใครบอกว่าอ่าบ่อเท่านี้ไม่พอจะขุดเพิ่มเอาก็แล้วแต่
จ้ะโอ่งน้ำก็ให้ไปด้วยเลยเนี่ย
ให้ด้วยเลยนะ
อ่าให้ด้วยเลย
แถมหมดเลย
อ่าแถมไปเลยมาปลูกห้างห้างนี้ก็ยกให้เลยเนี่ย
โอ่งใหม่โอ่งไม่เก่า อ่าไหนไปดูที่ลุงเป็นไงบ้าง
แล้วมาได้มาพัก <laughs> นะ
ไปดูกันไปดูห้างหน่อย
ครับแต่ห้างเก่าหน่อยนะไม่ได้ห้องน้ำก็มี
อ่า ห้างคือที่พักแดดพักฝน
อ่าพักมาเนี่ยเนี่ย พักแต่พักฝน
ถ้าเราขึ้นไปบนเนินนั้นได้ไหมลุง
ได้ได้ได้ครับ
ไปลุงยนต์พาไปเลย
ปบผมหน่อยนะครับ
อ่า วันนี้ได้มาเที่ยวห้างแล้วครับ <laughs> โอ้ยอากาศเย็นนี่ลุง
ครับครับครับ
สบายเลยมีห้องน้ำด้วย
ห้องน้ำมีมาหนามาอะไรถ้ามันไม่ต้องไปยุ่ง
อืม อ่ะลุงขึ้นได้ผมก็ขึ้นได้
อ่าได้ได้
ไปไปดูกัน
ต้องจับมือไหม
กองไม่ต้องไม่ต้องครับลุงไปได้เลย นี่คือจุดที่สูงละ
ครับสูงแล้วนะครับเนี่ย
ขอบเขตเราอยู่นี่ตรงธงนี้
อ่านี่นี่
อ่าตรงธงนี้ที่เห็นเนี่ยที่ผมกระดิกมือนะฮะ
นี่ นี่นี่นี่
เลาะไปนู่น
ครับ
ตรงธงนู้น
เออนกขาวด้วยยูคานั่นแหละ
อ่าอันนี้คือโอ้โหไม่ต้องบินโดรนเลยลุง
ครับครับครับ
เห็นสบายเลย
อ่า
ขอเบอร์ลุงยนต์ไว้สักรอบสิครับ
ศูนย์แปดเจ็ด สองศูนย์สามแปดสี่เก้าห้า
ถ้าเจอเนี่ยไปเจอกันวัดอะไร
เอาวัดด้านไหนดีต้องมีสองที่เอาวัดหนองเดินดีกว่า
หนองเดิน
ครับ
หนองคือหนองน้ำ
ครับ
เดินคือสระเอดอเด็ก
อ่าได้ใช่
สระอี
ครับ
ไม้เอก
อ่าไหน
นอหนู
อ่า
วัดหนองเดิน
ครับ
อำเภอหนองมะมง
อำเภอโนอ่า
อ่าจังหวัดชัยนาท
ครับครับครับ
ห่างจากวัดไกลไหมตรงนี้
ก็ประมาณสัก สสี่กิโลได้มั้ง
สามสี่กิโล
ห้าสามสี่กิโล
อาจจะพิกัดวัดดูเป็น guideline ดูก่อนก็ได้จะได้รู้ว่าแปลงนี้อยู่ที่ไหนกันนะครับ
อ่าอ่า
อุ้ยข้างบนลมเย็นลุง
ครับครับ
ลมเย็นสบายมากเดินไปอีกหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับ
ไปดูให้ขอบเขตให้ทั่วเลยอยากเห็นอ่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นานๆจะเจอที่ถูกๆสักนิดนึง
ครับ
หนึ่งแสนต่อไร่อ่า
ครับ
หมดนี้ก็ตีไว้ยี่สิบเอ็ดไร่แล้วกัน
อ่าเดี๋ยวเรายี่สิบเอ็ดไร่
สองล้านหนึ่งอ่า
อ่าถูกออกเขาโอนให้
แล้วถ้าเกิดคน กลัวกลัวไม่ทันลุงโอนจองมาเลยได้ไหม
ได้ได้ไม่เป็นไรอ่า
ได้นะ
ได้ได้ครับ
อ่ะแต่ลุงเล่นไลน์ไม่เป็น
ได้ไลน์ไม่เป็น <laughs> ครับ
ทำไลน์ไม่เป็น อ่าก็คือง่ายๆว่าถ้าใครมั่นใจก็โอนมาหรือจะมาชมแล้ว
อ่า
มั่นใจก็มามัดจำกับลุงได้
มาดูก่อนก็ได้นะเอาใจครับ
อ่าอ่าอ่า ไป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 ตามลุงยนต์ไปอีกนิดนึง นี่ บ่อนี้ก็ตีไว้ไม่ถึงไร่หรอกไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
อ่า เศษสามงานเนี่ยตีว่าสามงานเนี่ย
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับถ้ารวมคันดินก็น่าจะใกล้เคียง
อ่าเดี๋ยวตะไล่หนึ่งอะไรนั่นเนี่ย
อ่ะโอเคครับลุงยนต์มีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยไหม
เผื่อไว้ ก็ฝากถ้าใครต้องการที่ดินราคาถูกอ่ะมาดูได้เลยครับเนี่ย
อ่า
อ่าไร่ละแสนครับถูกออกเขาโอนให้ฟรี
หนองมะม่วงชัยนาท
อ่าหนองมะโมงตำบลวังตะเคียน
อ่า
อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทครับ
ครับใครสนใจก็รีบโทรมาก่อนที่มันจะหมดอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณลุงยนต์มากนะครับ
ห้าโทร ครับครับ ครับครับครับ
ขอให้ลุงได้ขายได้ไวๆแล้วก็ท่านผู้ชมมาซื้อแปลงนี้สานฝันสานความรู้สึกว่าที่จะมีฝันนะอ่ะบางคนมีจินตนาการอยากสร้างอะไรก็ลองมาดูแล้วกันนะครับสานฝันของตัวเองแล้วกัน
ครับครับมาดูก่อน อ่า
อ่ะวันนี้ขอบคุณลุงยนต์มากนะคร
ครับคัรับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณบอยัอ่า
บ ขอบคุณคร บ